จากพรรคประชาชนครับ วันนี้มาพร้อมกับหัวหน้าพรรคครับ หัวหน้าณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าเท้งนะครับ และผู้ช่วยหาเสียงของผม คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องชาวสวนผึ้งครับพรุ่งนี้ไปเลือกตั้งกันนะครับคูหาเปิดตั้งแต่8โมงเช้านะครับถึง5โมงเย็นแล้วหลังจากนั้นเราจะไปฉลองชัยชนะของประชาชนด้วยกัน
สวัสดีทุกคนครับตอนนี้อยู่
ชัยชนะของการเปลี่ยนแปลงจังหวัดราชบุรีให้ดีกว่าเดิมพรุ่งนี้ชัยชนะจะเป็นของประชาชนนะครับ
สวนผึ้งครับสวนผึ้ง
เชิญพี่น้องไปเลือกตั้งกันไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงอำนาจอยู่ในมือของพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้ว
สวนผึ้งนี่อยู่ มีพี่น้องชาติพันธุ์อยู่เยอะ
การเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนครับ
วันนี้มี แข่งกีฬาครับเสียงจะดังเล็กน้อย
พรุ่งนี้ครับ พบกันที่คูหาเลือ่กตั้งตั้งแต่8 โมงครับไปแต่เช้าครับไปแต่เช้าเพราะว่าบ่ายๆฝนอาจจะตกครับ
แต สนุกมากเลย ขอเบอร์หนึ่งนะครับพี่น้องชาวสวนผึ้งครับ
ไปเปลี่ยนแปลงจังหวัดราชบุรีให้ดีกว่าเดิมนะครับ
นี่
เปลี่ยนแปลงจังหวัดราชบุรีให้ดีกว่าเดิมนะครับพรุ่งนี้ครับ
นัชชาครับกายนัชชา
พบกันที่คูหาเลือกตั้งตั้งแต่8 โมงเช้า
อินสตาแกรมอยู่ 5,000 คนเลย
เข้าทางนี้เลยนะครับเข้าได้นะครับเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาก็เข้าคันเดียวเข้าคันเดียว
น่า พ่อหมีอยู่ข้างหลัง พี่ต๋อมอยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็
เข้าคันเดียวครับเข้าคันเดียว
ทีมกีฬากำลังแข่งเล่นกีฬากันครับตอนนี้
ขอเข้าคันเดียวครับ ขอเข้าคันเดียวครับขอเข้าคันเดียว
สุดยอดเลยทุกคนบอกเบอร์หนึ่งนะ ขอบคุณมากเลยครับ
โอเค
น้องสื่อข่าว
ขออนุญาตครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับตอนนี้มาหาเสียงกันอยู่ที่
ขออนุญาตนะครับ
สวนผึ้ง มีแข่งกีฬา
อาจจะต้องใช้สมาธิในการแข่งขันเล็กน้อยนะครับ
ทั้งวอลเลย์บอลทั้ง ตะกร้อครับแล้วก็ เป็นที่ที่มีพื้นที่เยอะ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับ
คนเยอะอยู่มากเล่นกีฬากันเต็มที่เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณกำลังใจในการโบกไม้โบกมือนะครับนี่คือคำมั่นสัญญาว่าพรุ่งนี้เราจะเจอกันที่คูหาเลือกตั้ง
สนุกมากเลยครับ ยังไงฝากช่วย กดไลค์กดแชร์ให้กับพี่น้องชาวสวนผึ้ง
และเปลี่ยนราชบุรีไปด้วยกัน นะครับการเปลี่ยนแปลงเกิดจากพี่น้องประชาชนเท่านั้นครับไม่มีใครเลยครับที่จะเปลี่ยนแปลงจังหวัดนี้ได้นอกจากประชาชนชาวราชบุรีเท่านั้น
ด้วยนะครับว่า พรรคประชาชนก็มี คุณ ชัยรัตน์เป็นผู้สมัครอบจ.
และหลังจาก5 โมงเย็น
แล้วก็พรรคประชาชนก็เป็นพรรคที่
ชัยชนะ จะเป็นของประชาชน
มีสส
ประชาชนจะชนะในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ครับ
บัญชีรายชื่ออย่าง พี่มานพเป็นพี่น้องปากากยอ
พรุ่งนี้ครับเป็นนัดกันแล้วนะครับการโบกไม้โบกมือนะครับการโบกไม้โบกมือแรงสนับสนุนนะครับขอบคุณกำลังใจการโบกไม้โบกมือครับขอบคุณกำลังใจเรามีนัดกันแล้วนะครับพรุ่งนี้วันที่ 1 กันยา 1 กันยาเข้าคูหากาเบอร์1ครับเปลี่ยนราชบุรีให้ดีกว่าเดิมครับ
เราฟังเป็นพี่น้องมงแล้วก็ มีปีกชาติพันธุ์เป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นนอกจากเรื่อง เศรษฐกิจเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ย ก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับสิทธิชาติพันธุ์ด้วย พรุ่งนี้นะครับ1 กันยากาเบอร์หนึ่ง แล้วก็ ฝากบอกทุกคนให้ช่วย เช็ค นะครับแล้วว่ามีจดหมายจากกกต.มาหรือเปล่าว่าคูหาอยู่ที่ไหน
สวัสดีครับขออภัยด้วยนะครับขออภัยครับขออภัยครับขออภัยครับ
แล้วก็ คูหาเปิดตั้งแต่8โมงเช้าครับ
สวัสดีครับน้องๆครับพรุ่งนี้ไปเลือกตั้งกันนะครับคูหาเปิด8 โมงสวัสดีครับหนูโอเคเบอร์1นะครับ
พรุ่งนี้แถวสวนผึ้ง ให้เท้งดู forecast นะครับว่า ฝนอาจจะตกช่วงประมาณบ่ายโมง
พรุ่งนี้ครับเรามีสัญญากันแล้วพรุ่งนี้เรามีสัญญากันแล้วการโบกไม้โบกมือ
เพราะฉะนั้นถ้า ไม่อยากโดนฝนอยาก จะหลบฝนก็8โมงเช้าเป็นต้นไป
การชูเลข 1คือนัดหมายว่าพรุ่งนี้วันที่ 1 กันยาเข้าคูหาและกาเบอร์ 1 เปลี่ยนราชบุรีให้ดีกว่าเดิม
ช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสองครึ่งฝนอาจจะตก แล้วก็ได้อีกทีถึง5 โมงเย็นนะครับ ฝากช่วยกันส่งต่อให้ ชาวสวนผึ้งด้วยครับขอบคุณนะครับ
วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับผมมากับคุณพิธา
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ไปอีกที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวไลฟ์อีกรอบหนึ่งครับขอบคุณนะครับบ๊ายบายครับ
และหัวหน้าเท้งครับ ให้หัวหน้าเท้งพูดอะไรสักนิดหน่อยกับพี่น้องประชาชนครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่